ลิแป มึงไปต่อยลาตีกันเองนะไอ้เหี้ยมิโกะกับลิเบไอ้เหี้ย
น้ำตาลเจอมิโกะ
อยู่ใครอ่ะ กูเจอ
พี่บวมแล้วก็ลิเบ
ใครเข้ามาวะ
อยู่กับใครวะนี่ผมอยู่กับไอ ผมอยู่พี่บูม พี่อยู่พี่บูมพี่ขวัญ
อ่าฮะ
พี่บวม
ไอ้ตูด
โอ้โหแล้วอยู่ตรง
พี่บวม พี่บวมอ่ะ
วางแผนก่อนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกดเล่นมุกเลยสัตว์ถ้าเกิดไอ้ ชิโยมันอยู่ตรงกลางกูจะเรียกว่าเนิน0282ไอ้เหี้ยแล้วกูจะบุกขึ้นไปตี
ห้องตาย
เตรียมตัว anti-air ไว้หน่อยแล้วกันฟอกถอน
เนิน02
น่าจะเยอะ
มันกลายเป็นเนินในหมอแทนไง
ลิแบร์ลิแบร์ลิแบร์ กูไม่คุยกับมึงนะ กูไม่อยากคุยกับมึงนะมึง อยู่หน้าบ้านกูกูไม่อยากคุยกับมึงอะโอเคได้ปะ
เฮ้ยกูไม่คุยถ้ามึงไม่มาลุกลานกูก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
ต่างอยู่อะ
มึงรู้เลยไหมมึงรู้เลยไหมกูกลัวอะไรที่สุดรู้ไหมตอนเนี้ย
ใช่ไหม
หนึ่งบอกเมื่อกี้
กูไม่เล่นบ่อยเลยไอ้เหี้ยถ้ากูไม่มีเงินไหนก็มึงต้องโทษไอ้ มึงต้องโทษไอ้มิโกะไอ้เหี้ยมาตัดแหล่งเงินกูหมดแล้วกูไม่รู้จะสร้างอะไรคนก็สร้างไม่ได้รถถังก็ไม่มีปัญญาสร้างเหี้ยกูสแปมเดอะบองวักกี้อย่างเดียว
จำไปแล้วได้ไหม
แต่เบอร์กี้มันแพงกว่านะเบอร์กี้มันแพงกว่าแพงกว่าคนมึงนะเพื่อน
ไม่ก็มันเอามันให้มันบังคับกูไงเฮียกูสร้างคนออกมากูโดนอะไรอ่ะกูโดนรถแร่เฮียให้กูทำไงอ่ะกลับตีนมันเหรอ กลับตีนมันก็ไม่ยอมอยู่ดี
กอดเข่ากอดเข่านั่ง
อ๋อแหลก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 
ใครหลุด
ยังไม่ถึงขั้นหลุดเท่าไหร่
พี่แบร์ไอ้เหี้ยกอดเข่านั่งหงอยโยนผมเมื่อกี้เข้าไปตัวเดียวไอ้เหี้ย
เพื่อนสนใจเล่น Free for All ไหมเพื่อนกูอยากจอยจังเลย ไม่
ยังไม่ใช่วันนี้
รอจบต้องน่าสนใจ
ไม่น่าใช่วันนี้อ่ะ
เฮียเปิดบ้านกูหมดไอ้สัตว์เดินกูแน่ บอกแล้วอย่ามาลุกลานกัน นายละเมิดสนธิสัญญา
เบอร์
ไว้ซ้ายแต่เมื่อสักทีเดียวไว้ขวาไอ้เหี้ย
เน็ตมันไปอะไรไอ้เหี้ย
มะนาวเลยทีเดียว
บูม บูม
Insufficient funds.
รถแร่เอ้ยรถแร่
บอกไว้ก่อนว่าแบบเมาส์พี่ค่อนข้างจะพัง
แล้ววันนี้ผมก็รู้สึกเบื่อๆด้วยนะหรอ
Construction complete.
Building.
สร้างทำเหี้ย
รถแรกโคตรโง่เลยเฮียเกิดไปไม่เกิดมาเกิดตรงช่องที่มันวิ่งไม่ได้โคตรเฮีย
เออ นั่น
คือได้โดยเฉลี่ยไอ้เหี้ย
มอต้าไอ้เหี้ยมอต้ากูจะสู้ยังไงสัตว์เคซี่ไอแม่กูจะสู้ยังไงสัตว์ไอ้เหี้ยวิ่งมาอย่างน่ากลัวชิบหายเลยโอ้โห
Construction complete. Unit ready.
มึงก็ใช้ในเฟรมสู้เขาดิเพื่อน
นี่ไงกูกำลังไปบุกมันอยู่ไอ้เหี้ยดูกูยิงก็ถอยหลัง
Building. Building.
เออกูเห็นเคซี่เวนวิ่งไปบ้านมึงเพื่อนละ
Unit ready.
หายเหี้ยแล้วไง
Building.
ฮะ
Unit ready.
มึงเอาเจมาซ่อมเลยนะ
อย่าไม่ทันหรอกมันไม่ทันไอ้ทีเดียวไม่ทันเวลามันเร็วกว่า
Unit ready. Unit ready. Construction complete.
วิ่งมีเอ็กซ์เพรียน
ข้อดีของมัน
New construction options. Building. Construction complete. Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready.
อืม
Unit lost. Unit ready.
ถ้าตัดสะพานด้านหลังได้เราจะดีใจมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เจ้าหน้าจะเลยที่มาแหละ
ปุ่มเรียบร้อย
กับปะแข้งไอ้สัส
เฮ้ยไม่เห็นนะ
Unit promoted. Unit
เออเดี๋ยวนั้นเรามีบอมบักกี้ไปทาง
บอมบักกี้
ริแบ ริแบ
แต่
บอมบักไอ้เหี้ย
ผักบอมบัก
ใช่บอมบัก
บอมบักเป็น
ที่มุมสามารถเห็นมุมขวาบนได้พี่มีพลังงานเท่าไหร่แล้วก็มีรถไล่กี่คันพี่แล้วมันทำงานอยู่ไหม
ได้สังเกตแล้วล่ะบอมบักกี้อีกคันนึงครับพี่ปัน
เก่งมากที่ดูไหมลูก
ฮะ เออเดี๋ยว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 แม่งพลังงานดับอีกแล้วบ้านโดนตัดไฟเออ
Unit
เออเดี๋ยว
ไอ้ก็อย่างเงี้ยเขาไม่จ่ายค่าไฟ
เฮลิเออร์ไปเลย
มึงเป็นต้นเลย
ยาว
Building.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิปแม่ลิปปี้ลิปปี้ลิปปี้รถแร่มึงไงไอ้เหี้ย
Unit ready.
กูบอกให้รถแร่มึงบุกไอ้สัส
Building.
เฮ้าคุยอะไรอ่ะไม่รถแรกกูบุกหาพ่อมึงกูไม่ทหารกูบุกกูจะช่วยเลยไอ้เหี้ยรถแรกกูบุกหาพ่อมึงเลย
เราดูปัญหาไอ้เหี้ย
Unit ready.
บ้านกูก็โดน
ผมไถ่เลยแล้วกัน
โดนอะไรวะ
ช่วยไถ่เลยแล้วกันในการโดนบอมบักกี้รัวๆหมูมะนาวเอ้ย
Unit ready.
พวกมึงก็อยู่เรื่องบอมเมื่อกี้ก่อนอยู่ในนี้มึงเล่นเป็นคลิป
มันมาข้างล่างเดี๋ยวฮัลโหลมันไปเหี้ยอะไรมันนัดมาข้างล่างเนี่ย
Unit lost. Unit ready.
ข้างบนก็โดนไอ้พี่เหี้ยกูต้องช่วยทุกคนต่อวะไอ้นี่ผมรู้สึกมันแบบบอมเมื่อกี้ไอ้เหี้ยรถถังมึงอยู่ไหนไอ้ข้างล่างกูมีเหี้ยอะไรมั่งแจ็คโก้
เออ
เหี้ย
พี่ปันไหวไหมนั่นนะ
พยายามช่วยพยายามต้านมันอยู่
กูพวกนี้กูแป๊บนึงกูตั้งไม้
ซิกฟีดซิกฟีดดูติวเดียวมาก
Unit ready.
ใจเย็นๆนะ
ท่านอาจารย์
ทุกคนในทีม
ท่านอาจารย์ตัวแตกเยอะ ก็อย่างที่ว่าละใช้ยาพีซิกฟีไม่ได้มาขอชมช่วยนะ
อีซิกฟีด ทุกคนหลอน Rocketeer Rocketeer มีมันอันตรายขนาดนั้นเลยหรือ
หน่อยๆอ่ะ ตอนแรกใครว่ามันน่ามาโยนระเบิดจริงเลย แรกตรงกลางใครว่าน่าโยนระเบิดจริงเลย
เฮ้ยไอ้เชี่ยพี่ปัดที่อย่านะอย่านะ กูมีพาแล้วพี่
Sniper ready. โอ้ยอย่างเยอะ
เฮ้ย sniper เลยดิ
เคยพูด
sniper เลยดิ
ไอ้โน่เลยดิโต้เลย
เฮ้ยพี่บุกเลยเหรอพี่ใจเย็นดิ
ทำไมเอาจะกะว่าจะเอารถแรงไงแต่กินเลงไม่โดนที
อ่าฮะ
Unit ready.
มาเดี๋ยวโยน bomb support ไปให้เอ้ย
โอ้โห
ไม่เปิด
รถแร่ไม่
ใช่ ใครสามารถสร้าง unit ซ่อมได้บ้างเลย
ได้นะแต่เงินผมไม่มี
ลองเอาลิฟ
Unit ready.
ว่าแต่พี่บุ๊คฝั่งไหนนะผมลืมละ
Pacific Front
เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมไปเอาคอนอยู่มั้ง พีซิกฟี
อ๋อไม่เป็นไรว่าถ้าพี่ฟัน ลำบากก็ไม่เป็นไรไม่ต้อง
ทำได้อยู่
พี่ฟันไม่เคยลำบากเลยเพราะพี่ฟันไม่เคยปากดี
เอ้า
ว้าว
get ไหมไม่ get ดีไม่ get ดี
What the fuck
ไม่เคยลำบากอย่าปากดี
ไม่เคยลำบากอย่าปากดีแพงพอมา
กูไม่ได้อะไรกันเลยกูฟังที่มึงพูดออกมาทั้งหมดไอ้เหี้ย
เอ้ยซิพี่จะตายพี่พัน
อ่าฮะ
ดู
ก็ไม่เคยลำบากอย่าปากดี
มา
โอ้ยเหี้ยแล้วแม่กูพี่มุมมึงก็เอาเนาะ มึงก็เอานะพี่
ไม่แปลกเลย
อะไรจะหวัดกลัวขนาดนั้น
ไม่ผมไม่ได้เอากูแต่มึงเอาหมดทุกอย่างเลยพี่ผมไม่ได้
เอาอะไรไปช่วยดีวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงกูตั้ง engineer
พี่ฟันมีตังอยู่ก็สร้างหมอก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวไอ้ ลิบบี้ถ้าเกิดเอาอิลูกะเข้าซิบิเลียนนี่มันดีกว่าปะ
ไม่
แบเอ๋ย ของดีอยู่ตรงนั้นแท้
รถถังเพื่อน
มันแป๊บนึงดิของดีไปเก็บไว้กินตอนท้าย ตอนนี้ไม่มี
ถ้าโดนแยกก่อนนี่เกือบมาเลยนะนั่น
คนที่มันจะตาย
แต่ว่าเฮ้ยก็แม่งเลยติ๊กเป็ดกูแตก
เลือดแดงสักขนาดนั้นนะคือ โอเคขอบคุณเดี๋ยวเอา
เราขับไปหมดคันนึงไง
ไอ้เหี้ย ผิดอันไอ้สัส
Eradicator เต็มไปหมดเลยนี่
ไม่ผิดมี3-4ตัว
Unit lost.
มาผ่ารวยหมด
Unit ready.
The game changer.
Unit ready.
Hummingbird.
On hold. Cancel.
เอาละแมงปอ
ถึงล่าง
กูจึงตอบกับมัน
Building.
โอ้โห engineer กูอุตส่าห์มากันเคซี่ไอเวนแม่งกูแตกหมดเลยเหี้ยแมงปอ
ถึงได้มีเตือนไงแมงปอ
แมงปอพ่องตาย เฮ้ยไปตายเล่นหน่อยดิ
Reinforcements ready.
วิวกู วิวกับดัมมี่กู
ระวังหน่อยแล้วกันนะเกือบจะมีอากาศยานร้อยหลังในสภาพนี้
เนี่ยดัมมี่เอาไอ้สัส
ดัมมี่วัด
ดัมมี่
กูยังกับดัมมี่กูมันยิงก็ไม่เยอะยศหรอกไอ้สัสไม่ได้อาหารอะไรหรอกไอ้สัส โอ้ย
แต่กูแนะนำให้เก็บไว้เพื่อนมันเอาไว้เพิ่มกองทัพให้มึงได้เพื่อน
ก็ผู้ชายไงแต่
แต่ว่าเวลาศัตรูบุกเนี่ยมึงใช้ dummy ตรงนั้นเอา กองทัพมันจะได้กูแนะนำที่การเล่น
มาแล้วมาแล้วกูช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรกันเกดี้
อากาศมาเยอะมากอ่ะกูต้องการอะไรที่อากาศ
ไหนไหนอากาศมึงไหนไหน
มันไปแล้วไอ้เหี้ยตะกี้มาแล้วอยู่เดี๋ยวมันก็หายไปเลย
อ้าว
ตั้งกันบ้างไอ้พวกเหี้ยกูเป็นจีนกูตั้งกองทัพนะไม่ใช่ support
ขอ Sentinel หน่อยดิ
เป็น
ไม่ควรจะ Sentinel
กูกำลังตั้งกู
ควรจะหักหักสัก
โอ้โห
คนก่อนเพื่ออย่างเงี้ย
เดี๋ยวกีรอบหลังบ้าน ใครวะ
ไหนวะ
ไม่ใช่ของกูเพราะกูไม่คิดจะเล่น ก็จะ
เฮ้ยไอ้นี้
ที่รอบหลังบ้าน
ไหนคีรอบวะ
พูดหาพ่อมึงดูสีก่อนพูดดิ มึงควรพูดสี
โดนแบบเดียวกับ โดนที่ฟันพิษเป็นอะไรแหละครับ
กู กูแล้วกี่รอบใคร
มึงเป็นที่มันตกมึงเป็นที่มันสองเลย
กูแล้วกี่รอบใคร
ที่รอบ
ไอ้สัตว์ดูสิที่อื่น
Select target.
ข้างบ้านมึงเปล่าที่คอยอยู่กับมึงคอยช่วยมึงพูดได้เฮ้ไม่ต้องเล่นแม่งแล้ว
เศร้า
อะไร
เฮ้ย
พี่เอ๋ยที่รอบนายโดนจับได้นี่
มาเอา Hummingbird ไป
Unit lost.
ยังสร้างมองข้ามไปก่อนครับตอนเนี้ย
Unit lost.
เอาเราแค่ร้อยของทัพก็พอ
Unit lost. Unit lost.
เอ้าแฮมมิ่งเบิร์ดแม่งลิงไอ้เหี้ยเอ้า เอาชิบหายละ
เราปล่อยบ้านพัง
อ้าว
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า เดี๋ยวว่า
โอ้โห พวกคุณคิดว่ามีคีล้อลำเดียวกันเหรอ
อ้ายตายสิ
แต่
คือผมก็นึกว่าทาง ผมก็นึกว่าทางนู้นเดียวสิโอ้ย
Training. Unit
ส่งทีเอาไปช่วยทุกคนแล้วเพื่อนแจกจ่ายคน
จิบโอเคงั้นรีบปิดเกมกันเลยแล้วกัน
รีบเลยรีบเลย
เฮ้ย โอ้โหมอลเลสไอ้สัตว์
Unit ready.
นิโก้เพื่อนเดี๋ยวกูจะช่วยมึงบุกนะเพื่อน
เฮลไปด้วยข้างล่าง อย่างเยอะเลยไหวเปล่าเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวนะเรากูไปเล็งอะไรเนี่ย
Unit lost. Unit ready.
จะใส่กรอบให้เลยแล้วกันเอาดู EMP
Unit ready. Unit lost.
เฮ้ยยูริก้า
ถอยมามิโก้เพื่อน
Unit lost. Beacon detected.
อีลูกก๋อย
Unit lost.
ไอ้ก่อยพังบ้านตัวเองจะรู้อะ
Unit lost.
โอ้ยโอ้ย
Ready.
โอ้ย
Select target. Unit lost.
เพื่อนแต่กูทำนะคุยเข้ามึงไปทำเฮียอะไรวะเพื่อนคุยเข้ามึงไปยิงคนได้นะเพื่อนกูจะบอก ให้
Unit lost.
ปากหมาไอ้สัตว์
Unit ready.
เอา
Unit lost.
พอๆกันไอ้กูบอกอีน้อไปเหี้ย
เฮ้ยพี่ฟัน
เห็นแล้ว
Beacon
แต่คิวซ่อมมันยิงเราก็ยิงข้างบนไม่ได้นะไอ้สัตว์ตอนนี้กูต้องการเหี้ยอะไรยิงข้าง
แต่กูมี Sentinel เพื่อนแต่กูมี Sentinel มึงใจเย็นเพื่อน
ขอหน่อย
ถ้าติดพักแบบมิโก้เพื่อนกูเห็นบ้านแล้วกูได้ไปข้างบนบ้านเลยเพื่อน
Our base is under attack.
อ่า
Unit ready. Unit lost. Unit lost.
ถึงเห็นแล้วคือแบบแล้วไงครับ
อยากกูอยากได้คุยโซ่แบบเก่าอ่ะ มันยิงมันยิงแล้วมีอะไรกระจายออกมาด้วยไอ้เหี้ย
โอ้เศษอุกกาบาตนะ
โอ้ยไม่ไหวว่ะข้างล่างข้างล่างไม่ไหวจริงเฮ้ย
โอ้โหกองทัพลาตินโหดโหดแท้
Unit ready.
อืม
ไม่แล้วคือผมได้มาคือมันได้แบบตัวมันแบบยิงอากาศยานโดยเฉพาะต้องใช้อากาศยิงอะ
Unit ready.
เอาแล้วไปที่ถูกหลอก
Select
บ้านพี่แน่นอนนะ
ไอ้ Sentinel ขอ Sentinel เยอะๆหน่อย
Base is under attack.
โดน
Unit lost.
โอเคแต่เวลาผม Trobo Mode
กูแตกก็เพื่อน
Unit ready.
Sentinel มึงยังเหลือ3ตัวไอ้เหี้ยตอนนี้
เอาคือกูแตกเหรอ
Unit ready. Unit lost.
อ๋อ
Unit ready.
โดน ดูดิเอ้ย คีรอฟลิบบี้กระจายตัวกันแล้ว
Beacon detected.
โอเคแต่ผมก็ช่างมันแล้ว
กูบอกกูกดผิด
แต่ผมไปบ้านลิบบี้ให้หมดก่อนเอ้ย
Unit ready.
มาสแปมคาเรีย
นิวเคลียร์มึงอะ
Unit lost. Unit ready. Unit ready.
คือกูช่วยพวกมึงไม่ทัน
กูไม่ทำกัน
Unit ready.
สุดท้ายกูต้องใช้เทคนิคในการเล่นดีนะ
ก็เราเหมือนกันนี่แหละเฮ้ยโบเลตรงนั้น
มึงจะเพิ่งฟังกูมึงใช้เกตเพสไอ้มิโตะมึงใช้เกตเพสเพื่อน
ตรงไหนตรงไหน
พี่ปอนระวังระวังหน่อยนะ
โอเครอบาน
แต่มึงเลยแต่มึงเลยเพื่อนกูแนะนำเอาเหี้ยตรงนั้นมาให้มึงนะ
ตัดไป
เฮ้ย ตรงไหนวะ
กูโชว์การใช้คีย์ล้อแบบ500%เพื่อน
Lost. Repairing.
เพื่ออะไรเนี่ย
Unit lost. Unit lost.
ไม่ค่อยพังเลย
เจ้าน่าจะเล็งที่ลง
คีย์ล้อกูก่อนเก็บ
Unit lost.
ถ้าเกิดกูเล็งที่นิวเคลียร์มึงไอ้เหี้ยมึงก็ป้องกันได้อยู่ดีไอ้สัส
Promoted.
จริงปะ
ไม่จริงจริง
Unit ready.
ตรงนี้มึงต้องมาตอนแหละไอ้สัส
Unit ready.
โอ้ยถอ
Unit lost.
โอ้กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยมันโวยบอลมันอยู่นี่ไอ้สัส
Lost. Unit lost.
อ๋อถอลงมาแล้ว
สองนัดทั้งเลย
ผมขอโทษที่
Unit lost.
ผมวิ่งช้า
Unit ready.
ก็แต่ว่าทางไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Unit
อ๋อเดี๋ยว
รถแร่แตกก็ถือว่าแบบ
Unit lost.
แต่ระวังหน่อยซิซิเลียน
นิดนึง
Unit lost.
ไม่
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit lost.
ฮัลโหลไอ้เหี้ยเอมึงทำอะไรกัน
Base is under attack. Unit
เราลองตีกันอยู่ข้างบนอยู่อะไม่ว่าไม่ช่วย
ไม่อันนี้ผมพลาดเองคือผมคุมเอ เอ้ยผมคุมไอ้พวก anti-air แล้วมันไม่ยอมยิง ผมก็แบบเอ้ามึงวิ่งกันทำไมมึงไม่ยิง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนลิบบี้เขามีนี่แล้วไอตัว suppressor แล้ว
ลิบบี้ลิบแบร์ไปแล้ว
แต่เขาผิดที่โดน
เฮ้ยอ๋อแม่งไอ้บ้าน
ไปแล้วเหรอสวยมากเพื่อนหมายถึงมึงฆ่ามันไปแล้วเหรอ
มันไม่มันสร้างได้คนตอนเนี้ย
ยังไม่ ไปเพื่อนบ้านกูไม่เรียกว่า
โอเคแต่ตอนนี้ผมแม่งเหมือนจะแบบเป็นการ trade เป็น trade ผ่าน
โอ้ย
เนี่ยสิ
ขอตรงนี้หน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
Unit ready.
เรดาร์ก็ดับอะไร
ใจเย็นกูเป็นจีนแล้วกูพยายามสแปมอยู่ช่วยมึง
ไฟฟ้า
Lost. Unit ready.
อะไร
Structure sold. Unit ready.
กูตังค์กูหมดแล้วมึงรู้ไหมเนี่ยกูช่วยไม่กบ
มาช่วยพี่กบกันเลยก็ได้แค่นี้ก็พอละ
โอเคเดี๋ยวขอ ใส่เงินให้เรียบร้อยก่อน
เพื่อนใช้โมเลนนี่แบบมือเป็นไฟมึงบุกบ้านแดงได้เพื่อนกูตรงนั้นช่วยมึงบุก
Unit ready.
โอเคโอเค
Unit lost.
ลูกนิวเคลียร์แตก
Unit lost.
ดูว่าแคนนอนมึงไม่ไปแบบไปโดนตีเล่นเลยเหี้ย
Unit lost.
เฮ้ย Chronosphere
Unit ready.
ตี Hammer หน่อยตี Hammer ตี Hammer ก่อนอย่าเพิ่งตีซูเปอร์ตีสิ่งปลูกสร้างก่อนตี Hammer หมดแล้วมึงค่อยตี
ตีแล้วตีแล้ว
กูจะเป็นโค้ชมึงไง
ขาย
เป็นโค้ชมึงไง
Unit ready. Unit
กูดูหน่อยดิขอดูหน่อยการติด indicator ของรถแรกเป็นไงบ้าง
Unit ready.
หิน
ไม่รู้ได้ผล ไม่รู้มันได้ผลไหมกูใช้แล้ว
Unit ready.
มาฐานตรงนั้นแตกหมดเรียบร้อยแล้ว
Unit ready.
ป้อมปืนนะครับ
Unit lost.
รอดไม่รอด
Unit ready. Unit lost. Unit lost.
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ด้านหลังยังอยู่อีกเลย
Unit lost.
โอ้โห
Unit ready.
Nova Cannon มึงโดนบูลลี่ได้ไอ้สัส
Unit ready.
โอ้โหกูบ้านกูโดนตีข้างบนก็โดนตี
เออมึงงั้นมึงช่วยเอา Sentinel มึงช่วยตรงนี้ไปก่อนแล้วเอาช่วยตรงข้างบนเดี๋ยวกูไปช่วยตรงข้างบนนี่ไอ้สัสตอนนี้กูหลอนแล้วไอ้เหี้ย
เบอร์
โอเคสรุปแล้ว Sentinel มีประโยชน์กับ Rocketeer ครับแค่นั้นแหละ
แค่นั้นเหรอแค่นั้นเหรอ
ไอ้เกม
Unit ready.
อยู่ข้างบนไป
Unit lost.
ไอ้ยมึงเอา Sentinel ป้องกันข้างล่างไปไอ้สัส
เดี๋ยวพี่ฟันเอาทหารออกไปก่อนแล้วกัน คือ Suppressor ยิงใส่อยู่
โอเคผมเห็นแล้ว มา spam Cavalier tank มารัวๆเลยมานี่
Promoted.
มาเอา Cavalier แลกเลือดไป
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Player defeated.
ต้องรอดดิ
Unit lost.
ไม่กดล่วงไปแล้ว
Unit lost.
เออ
โดนซึ่งขนาดนั้นคือร่วงไม่แปลกหรอก
Beacon detected. Unit ready.
Destination. Pilot reporting. Vector.
Unit lost. Unit ready. Training. Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
ดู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 
โอ้โห อย่างเยอะเลยไอ้เหี้ย Hunted ไปดิ
Unit ready.
ไม่ได้เอาเพื่อน
ได้ต้องรอด
ไข่ให้เรียบร้อยเอ้ย
ไอ้รู้สึกว่า
ไอ้เหี้ยนี่อย่าไอ้เหี้ยนี่อย่า
Unit lost. Unit lost.
ได้ไงวะเนี่ย
ไม่ไหวเพื่อน
ขนาดพี่ฟันดู
กูยอมไป
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่บูมพี่บูมช่วยด้วยช่วยมาเล่นผมด้วยพี่บูม
เกิดอะไรขึ้น
ไอเดม
ไม่ทัน
ตอนนี้ผมตาบอดอยู่ไม่ช่วยได้โอ้ย
beacon หน่อยก็ได้ จะได้แบบจะได้กด
Unit ready.
ตอนนี้
ก็ต้องการความขอความช่วยเหลือหรือว่าแจ้งอะไรเนี่ย beacon
เรดาร์ผมดับ
ตัวบลเล่นไอ้เหี้ยนี่แฟนมาได้แล้วกูสะใจพอแล้วไอ้เหี้ย
ใครจะเข้าเข้าเลยนะผมมีไอ้นี่ให้
กูไม่รู้ตัว
ไอ้นั่นเทียนให้
แต่อย่างที่ว่าละเงินมันยังเหลือ
Unit ready.
เงินมันยังเหลือแล้วก็ Cavalry
แต่งงกว่าคือ
เยอะ
แต่งงกว่าคือ
เลย Turbo Mode ได้เลย
โคโนเอาไอ้ตัว Hellstorm ไปทำไมถึงไม่มีใครเห็นด้านหลัง
กูสู้ชีวิตอย่างน้อยขอสกอร์ไอ้เหี้ยกูหิวสกอร์ไอ้สุด
เพราะว่าพ่นแตกไปทั้งสองอันเลย
บุกได้เลยรถถังบุกได้เลยเดี๋ยวคุม Iron Curtain ให้
อ่ะฮะ อ้าว
ไอ้กูลืมไปทำลายเอากระเทียนมันไอ้สัส
ตังค์
รู้ไหมไฟฟ้ากูขายไป 3%กูต้องขายลงแรกจริง
อ่าฮะ
นี่แบอย่างน้อยมึงขายลงมาทิ้งกูขายไอ้เนี่ยลงมาแอบว่าขายเอาวะ
เดี๋ยว
ขายทั้งเทคตรงเทคอันนี้ไป
เดี๋ยวกู
ว่า
แม่งเลยสแปมเงิน
เดี๋ยวมึงดูนะพวกมึง
คือแบบว่า
จะบีบคอกูไป
คือเรามีเงิน20,000นะแต่ว่าเราแม่งทำอะไรไม่ได้นอกจากปั่นยันก่อนแล้วก็สแปมทหารเนี่ย ยอดมาก
แต่อย่างน้อย
ไอ้กดไอ้ไม่กดไม่กดมึงเต็มตัวกูจะบีบคอมึง
แบบกูเต็งอ่ะ
อย่างน้อยมึงก็ไม่เจอเดมอน
ไอ้ไม่โตไอ้ไม่กดมึงเตรียมกูโดนบีบคอได้เลยเพื่อนไอ้เหี้ยไอ้ไม่โตเพื่อน ถามเลยเพื่อนเครื่องบินไปไหนไอ้เหี้ยนี่มึงไม่ใช่เครื่องบินแต่ไม่โกรธเพื่อนกูบีบคอมึงจะไปแต่ทหารเนี่ย กูจะบีบคอพวกมึงเรียงตัวเลยเพื่อน
พี่กูก็ผม